สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AVP Force Hub ศูนย์รวมข้อมูลเกี่ยวกับยานยนต์ รถบรรทุกนวัตกรรมใหม่ในวงการขนส่งและเรื่องราวที่เป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการและผู้ใช้งานจริงทั่วประเทศ วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถบรรทุกที่ถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในตลาดประเทศไทย โดยเฉพาะกลุ่มขนส่งที่ต้องการตัวเลือกที่ประหยัด คุ้มค่าทนทานและสามารถใช้งานได้จริงในทุกสภาพงาน ซึ่งก็คือ UD Quester GKE รถบรรทุกที่ออกแบบมาอย่างเฉพาะทางเพื่อการใช้งานเชิงพาณิชย์ในระดับมืออาชีพ และในวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันแบบละเอียดที่สุด ว่าทำไมรถรุ่นนี้ถึงเป็นตัวเลือกที่โดดเด่น และเพราะอะไรผู้ประกอบการจำนวนมากถึงให้ความเชื่อมั่นกับรถรุ่นนี้อย่างต่อเนื่อง เมื่อพูดถึง UD Quester GKE สิ่งแรกที่ต้องเข้าใจก่อนคือรถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาสำหรับงานที่ต้องการสมดุลระหว่างความทนทานและความคุ้มทุน ไม่ว่าจะเป็นงานขนส่งระยะใกล้หรือระยะกลาง งานกระจายสินค้าในเมืองงานขนส่งวัตถุดิบงานขนส่งสินค้าทั่วไปรวมถึงการใช้งานที่ต้องการความคล่องตัวมากกว่ารถหัวลากขนาดใหญ่ จุดเด่นแรกของ GKE คือโครงสร้างตัวรถที่แข็งแรงได้รับการออกแบบตามมาตรฐานของ UD Truck ที่เน้นคุณภาพความทนทานและรองรับน้ำหนักได้ดีความแข็งแรงของแชสซีช่วยให้ตัวรถรองรับสภาพถนนของไทยที่หลากหลาย ทั้งงานในเมืองงานนอกเมือง หรือแม้กระทั่งงานบนเส้นทางที่มีสภาพถนนไม่สม่ำเสมอ ระบบเครื่องยนต์ของ UD Quester GKE ก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้รถรุ่นนี้มีชื่อเสียงในด้านความประหยัดน้ำมันและประสิทธิภาพ เครื่องยนต์รุ่นนี้ถูกออกแบบให้แรงบิดสูงในรอบต่ำ ทำให้สามารถออกตัวได้ดีแม้บรรทุกหนัก และช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงในการขับขี่จริง นอกจากนี้ระบบหัวฉีดและการควบคุมอากาศยังได้รับการปรับแต่งให้เหมาะกับสภาพอากาศและลักษณะการใช้งานของประเทศไทย รวมถึงยังรองรับการใช้เชื้อเพลิงในคุณภาพที่หลากหลาย ซึ่งเหมาะกับผู้ประกอบการที่ต้องการลดต้นทุนเชื้อเพลิงในระยะยาว อีกหนึ่งจุดเด่นของ UD Quester GKE คือระบบเกียร์ที่ถือได้ว่าเป็นจุดแข็งมากของรถรุ่นนี้ ระบบเกียร์ได้รับการปรับจูนให้เหมาะสมกับลักษณะการบรรทุกและความต้องการของผู้ใช้งานจริง ไม่ว่าจะเป็นการไต่ทางลาดชันการวิ่งระยะไกลหรือการใช้งานในเมืองที่ต้องการการเปลี่ยนเกียร์บ่อย ตัวระบบมีความนุ่มนวลเปลี่ยนเกียร์ได้แม่นยำลดการสึกหรอของระบบขับเคลื่อน และยังช่วยให้ผู้ขับสามารถควบคุมรถได้อย่างมั่นใจมากขึ้น จุดนี้ทำให้ GKE เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ขับหน้าใหม่และผู้ขับที่มีประสบการณ์ เพื่อให้การทำงานราบรื่นยิ่งขึ้น ส่วนในเรื่องระบบเบรกและระบบความปลอดภัย UD Quester GKE ก็มีการออกแบบที่ให้มาตรฐานสูงเช่นเดียวกับรถรุ่นอื่นของ UD Truck มีการติดตั้งระบบเบรกแบบลมที่ช่วยให้หยุดรถได้ดีในทุกความเร็ว ลดโอกาสการเกิดเบรกเฟดซึ่งเป็นปัญหาที่พบได้ในงานขนส่งที่ต้องวิ่งไกล หรือใช้งานบนเส้นทางที่มีความลาดชัน นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ ทั้งระบบควบคุมเสถียรภาพระบบป้องกันการลื่นไถลรวมไปถึงระบบเตือนในบางรุ่นที่ช่วยให้ผู้ขับทำงานได้ปลอดภัยยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการขับในเขตเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น หรือการขับในพื้นที่ต่างจังหวัดที่ต้องใช้ความระมัดระวังสูง พูดถึงเรื่องความสบายในการขับขี่ UD Quester GKE ไม่ใช่รถที่เน้นเพียงความทนทาน แต่ยังเน้นให้ผู้ขับทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้มีพื้นที่มากขึ้น สามารถนั่งได้สบายแม้ต้องใช้งานหลายชั่วโมงต่อวัน เบาะนั่งมีการรองรับที่ดีและยังมีการออกแบบตำแหน่งคอนโซลให้ผู้ขับใช้งานอุปกรณ์ควบคุมต่างๆได้สะดวกมีที่เก็บของภายในห้องโดยสารเพียงพอสำหรับการขนสัมภาระเล็กๆน้อยๆรวมถึงมีระบบปรับอากาศที่เหมาะกับสภาพอากาศร้อนของไทยทำให้ผู้ขับขี่ไม่เหนื่อยล้าจากอุณหภูมิภายนอกมากจนเกินไป อีกหนึ่งสิ่งที่ผู้ประกอบการหลายรายให้ความสนใจคือค่าใช้จ่ายด้านการบำรุงรักษา UD Quester GKE เป็นรถที่ออกแบบมาให้เข้าถึงจุดซ่อมบำรุงได้ง่าย มีระบบการวางอุปกรณ์ที่ช่วยให้ช่างเข้าถึงชิ้นส่วนต่างๆได้รวดเร็วลดเวลาการเข้าศูนย์บริการลดต้นทุนแรงงานและลดเวลาที่รถต้องหยุดชะงักจากการซ่อม นอกจากนี้อะไหล่ของรุ่นนี้ยังหาง่ายและมีราคาที่จับต้องได้เมื่อเทียบกับรถในระดับเดียวกันทำให้เป็นตัวเลือกที่เหมาะกับผู้ประกอบการที่ต้องควบคุมต้นทุนในระยะยาว ในด้านความทนทาน UD Quester GKE ได้รับการพิสูจน์แล้วจากผู้ใช้จริงจำนวนมากทั่วประเทศว่าตัวรถสามารถทนต่อการใช้งานหนักได้อย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งบนเส้นทางขรุขระ การบรรทุกน้ำหนักมากการวิ่งระยะไกลต่อเนื่อง หรือการทำงานในเขตอุตสาหกรรมตัวรถถูกออกแบบให้รองรับแรงสั่นสะเทือนและแรงกดทับจากการบรรทุกอย่างต่อเนื่อง ซึ่งช่วยยืดอายุการใช้งานของชิ้นส่วนต่างๆ โดยเฉพาะช่วงล่างกระบะบรรทุกและจุดเชื่อมต่างๆ ที่ต้องรับน้ำหนักอยู่ตลอดเวลา นอกจากนี้ระบบไฟฟ้าและระบบอิเล็กทรอนิกส์ยังถูกออกแบบมาให้รองรับการใช้งานในสภาพแวดล้อมของไทยที่มีฝุ่น อุณหภูมิสูงและความชื้นสูงอีกด้วย จุดเด่นที่หลายคนอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับ UD Quester GKE คือความสามารถในการรองรับการปรับแต่งตามประเภทงาน ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งตู้บรรทุก ตู้แห้งตู้เย็นกระบะดัมเครนหรืออุปกรณ์พิเศษอื่นๆ ตัวแชสซีของรุ่นนี้ถูกสร้างให้รองรับชุดติดตั้งเหล่านี้ได้โดยไม่ต้องปรับแต่งมาก ช่วยลดเวลาการประกอบตัวถังหลังจากซื้อรถ และลดปัญหาการใช้งานในระยะยาวตัวรถยังมีระบบรองรับแรงบิดที่ดีทำให้ไม่เกิดความเสียหายง่ายเมื่อใช้งานกับชุดอุปกรณ์เสริมที่มีน้ำหนักมาก จุดนี้ทำให้ GKE เหมาะสำหรับธุรกิจหลากหลายประเภท ทั้งธุรกิจโลจิสติกส์อาหารสดวัตถุดิบก่อสร้างงานอุตสาหกรรมและงานกระจายสินค้าในเมือง เมื่อพิจารณาด้านความคุ้มค่าแล้ว UD Quester GKE เป็นรถที่สามารถสร้างผลตอบแทนได้ดีสำหรับผู้ประกอบการ เพราะตัวรถมีความประหยัดน้ำมัน บำรุงรักษาง่ายอะไหล่ราคาไม่สูงและมีความทนทานในการใช้งานหนัก ทำให้สามารถใช้งานได้ยาวนานโดยไม่ต้องซ่อมบ่อย ลดต้นทุนทั้งในแง่เชื้อเพลิงค่าแรงค่าซ่อมบำรุงและเวลาการทำงานที่เสียไปจากการหยุดใช้งานรถ ในขณะเดียวกันรถรุ่นนี้ยังให้สมรรถนะที่ดี สามารถวิ่งได้มั่นคงแม้บรรทุกหนักหรือใช้งานในพื้นที่ที่ต้องใช้เทคนิคการขับขี่มากเป็นพิเศษ ทั้งหมดนี้ทำให้ UD Quester GKE กลายเป็นหนึ่งในรถบรรทุกที่ได้รับความนิยมมากในตลาดประเทศไทย เพราะเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านต้นทุนและประสิทธิภาพการใช้งาน เหมาะสำหรับผู้ประกอบการยุคใหม่ที่ต้องการความคุ้มค่าและต้องการลดความเสี่ยงจากค่าบำรุงรักษาที่ไม่คาดคิด ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเล็กหรือใหญ่ รถรุ่นนี้ก็สามารถเข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานได้อย่างชัดเจน ถ้าคุณกำลังมองหารถบรรทุกที่ใช้งานได้จริง ประหยัดคุ้มค่าและเหมาะกับสภาพงานของประเทศไทย UD Quester GKE ถือเป็นตัวเลือกที่คุณควรพิจารณาอย่างยิ่ง รถรุ่นนี้ไม่ได้โดดเด่นเพียงแค่เรื่องสเปคบนกระดาษ แต่ยังพิสูจน์ได้จริงจากประสบการณ์การใช้งานของผู้ใช้จำนวนมากทั่วประเทศ หากคุณต้องการรถบรรทุกที่พร้อมใช้งานในทุกสถานการณ์ มีความอึดทนทานและช่วยเพิ่มผลกำไรให้ธุรกิจได้ในระยะยาว รุ่นนี้ถือว่าน่าสนใจมากทีเดียว และหากคุณชื่นชอบคลิปรีวิวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง AVP Force Hub เพื่อรับชมข้อมูลรถบรรทุกรุ่นใหม่ เทคนิคการดูแลรถเคล็ดลับการทำงานในสายโลจิสติกส์ และเนื้อหาดีๆอีกมากมายเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ